สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านหนุ่งหนาน ดอท คอม นะคะ จะมารีวิวน้ำหอม Risingwave Trans Ocean Zero Black และ Zero ค่ะ เป็นน้ำหอมสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ จากบริษัท Fit Japan ค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ เป็น Risingwave Trans Ocean นะคะ รุ่นนี้นะคะจะให้ความรู้สึกมีกลิ่นของ Clear Bergamot นะคะ สร้างความประทับใจนะคะ กับผู้คนรอบข้างนะคะ ให้ความรู้สึกหอมหวานอ่อนโยนกลิ่น Ocean Rose นะคะ แล้วก็มีกลิ่นของดอก Marine Flora ด้วยค่ะ ให้ความรู้สึกออกแนวสปอร์ต เป็นผู้ชายมั่นใจนะคะ แล้วก็เป็นผู้ชายอ่อนโยนค่ะ แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ กลิ่นที่สองนะคะ กลิ่น Zero Black นะคะ ใช้ได้ทั้งผู้ชายหรือผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ เป็นกลิ่นที่ให้ความหอมสดชื่นเป็น citrus นะคะ ให้ความรู้สึกอบอุ่นนุ่มลึกนะคะ มีกลิ่นของความหวานแล้วก็เผ็ดร้อนจากพริกไทยหน่อยๆค่ะ ให้ความรู้สึกเย้ายวนเร่าร้อนนะคะ ก็แนะนำกลิ่น Zero Black ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ Risingwave กลิ่น Zero นะคะ ใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ เป็นน้ำหอมที่ให้ image ของสีฟ้าเหมือนท้องฟ้านะคะ ความสดชื่นและให้ความสงบในคราวเดียวกันนะคะ มีกลิ่นของเบอร์กามอตนะคะ ช่วยเพิ่มความมั่นใจนะคะ ผสานความหวานของเมลาลีนนะคะ ถ้าใครที่ต้องการความรู้สึกความเท่แมนแมนมีความมั่นใจนะคะ แล้วก็กลิ่นสดชื่นนะคะ กลิ่นคอสเมมาลีนนะคะ แนะนำกลิ่น Zero นะคะ ใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ เป็นน้ำหอมสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ ที่อยากจะแนะนำค่ะ